วันนี้เราจะมาทำฝาขวดนะคะ ฝาขวดน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้วให้เป็นลูกข่างนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆนะคะ จะนำฝาขวดเปล่าพวกนี้นะคะ มาทำลูกข่างให้ลูกๆหลานๆเล่นนะคะ จะทำยังไงทำแบบไหนเดี๋ยวเรามาลงมือกันค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ วัสดุก็คือฝาขวดนะคะ ฝาขวดน้ำที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ อีกอย่างก็จะเป็นไม้จิ้มฟันค่ะเพื่อนๆ ไม้จิ้มฟันที่มีอยู่ตามโต๊ะอาหารทั่วไปนะคะ สามารถนำมาทำให้เป็นประโยชน์ร่วมกับ ฝาขวดได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือนะคะ จากที่เราได้ฝามาแล้วเราก็จะมาหมุนออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากได้หลายๆลูกข่างนะคะ ก็นำมาหลายๆอันนะคะ หลายๆฝานะคะ หลังจากนี้เราก็จะมาเจาะรูบริเวณกลางฝานะคะเพื่อนๆ เจาะรูเล็กๆให้ ขนาดของไม้จิ้มฟันเสียบเข้าไปได้นะคะ ไม่ต้องหลวมไม่ต้องใหญ่เกินนะคะ พอดีกับไม้จิ้มฟันค่ะ เราก็เจาะไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ ถ้ามีลูกหลานหลายๆคนนะคะ ก็ทำมันเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าฝาพวกนี้นะคะ เวลาที่เรากิน น้ำเปล่าไปหมดแล้วเราก็สามารถเก็บขวดแล้วก็นำฝามาทำแบบนี้ได้นะคะ แล้วเราก็จะนำไม้จิ้มฟันนะคะ มาเสียบเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายไหมล่ะคะยายแมวบอกแล้วว่าง่ายมากนะคะ ในการที่จะทำของให้เด็กๆเล่นนะคะ ช่วงนี้นะคะ น้ำท่วมนะคะ ถ้าเหงาๆก็หยิบมาเลยค่ะ หยิบฝาขวดเจาะรูเสียบด้วยไม้จิ้มฟัน แค่นี้ก็เป็นลูกข่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันค่ะอ๋อเพื่อนๆยายแมวลืมบอกไปนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งสองหัวนะคะ เพื่อนๆจะยึดหัวใดหัวหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดช่วงแหลมๆนี้ออกนะคะ สักเล็กน้อยนะคะ เพื่อกันทิ่มมือนะคะ จะบาดเจ็บนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเรามีความระวังอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ ห่วงแต่เด็กๆนะคะ วิธีการเล่นก็ทำแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะลูกข่างของยายแมว น่าสนุกน่าเล่นใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การทำลูกข่างให้ลูกหลานเล่นแบบง่ายๆ ด้วยฝาขวดและไม้จิ้มฟันแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะทำให้ลูกให้หลานเล่นยามว่างก็เพลินดีค่ะ